สวัสดีค่ะ เมนูอีกเมนูหนึ่งนำเสนอเป็นผัดลูกชิ้นนะคะ ใส่ผักรวมมิตรค่ะทุกคนค่ะ มีอะไรในตู้เย็นค้นออกมาทำค่ะ เอาออกมาทำเมนูของเราสามารถทำให้อร่อยได้ค่ะ กระเทียมแล้วก็จะใช้มีดกดกดกดแล้วก็สับสับสับ ทำแบบง่ายๆนะคะ นี่ก็ กดกดกดใช้สันมีดกดกดกดแล้วก็สับสับสับ ไม่เยอะค่ะ เอาแค่นี้พอค่ะ แล้วก็หน่อไม้ของเราก็ เอาเฉพาะ ที่อ่อนๆนะคะ ก็หั่นหั่นหั่น ใครจะกินลูกชิ้นค่ะ กิน ส่วนเราเราจะกินแค่ หน่อไม้ก็พอค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของแครอท เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ แล้วก็พริกสดของเรา แค่นี้พอค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ของเรานะคะ หอมหัวใหญ่ใส่เยอะๆอร่อย โอเค อ่ะ เตรียมผัดกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไป เจียวค่ะ แล้วก็จะใส่ลูกชิ้นค่ะทุกคนค่ะ ลูกชิ้นของเราก็เป็นลูกชิ้น ไทยนะคะ ที่ผลิตในเกาหลี อ่ะ แล้วก็ ผัดลูกชิ้นให้หอมค่ะ อ่ะ ลูกชิ้นเราจะกำลังจะได้ที่แล้วจ้า ก็ ใส่ในส่วนของ ผักลงไปผัดเลยนะคะ แล้วค่อยเติมเครื่องปรุงทีหลังค่ะ หอมค่ะทุกคน อันไหนที่ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ เครื่องปรุงเอาแบบที่สะดวกที่สุด กะเติม เป็นซีอิ๊วดำหวานนิดนึง ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ เราจะเติมน้ำตาลลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ ผัดคลุกเคล้า ผัดคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันให้หอมค่ะ ผัดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ หัวใหญ่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันอีกทีค่ะ หอมมากๆค่ะทุกคน หอมทั้งลูกชิ้นทั้ง หน่อไม้นะคะ โอเค สุกได้ที่เราก็เติมในส่วนของต้นหอมลงไปค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้า พอให้หอมของเราสุกแล้วก็ปิดเตาค่ะ หอมมากๆค่ะทุกคน 향기 너무 좋아해요. 맛있는 향 เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ